วันนี้รถเข้าใหม่ค่ะอีก 1 คันแล้วนะคะ เป็นน้อง MG ZS X Sunroof นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีลายเส้นนะคะ เป็นไฟ daylight นะคะ ขับกลางวันก็หล่อนะคะ สวยจริงๆอ่ะทุกคนรถสีขาวสเกิร์ตดำแดง โอ้โหนะคะ ตรงใจใครบ้างนะคะ พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ กว้างกำลังดีนะคะ MG ก็ให้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แผงประตูของเขานะคะ ก็จะเป็นสี two-tone คุมโทนสีเดียวกันกับเบาะภายในนะคะ space ภายในได้เยอะมาก ว้าว มีซันรูฟด้วยนะคะ อยากสตาร์ทแล้วอ่ะม่านบังแดดพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ มาเปิดซันรูฟกันดีกว่า นี่เลยทุกคนนะคะ เปิดได้ยาวถึงด้านหลังเลยอะทุกคนเห็นไหม ทุกอย่างคือแบบพร้อมใช้งานให้หมด นี่พลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ คันนี้น้องเป็นปี 20 นะ MG ZS X Sunroof นะคะ ก็เป็นรถเครื่อง 1,500 ปี 2020 ไมล์น้อยวิ่งไปนะคะ 30,000 โลสมเหตุสมผลเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดมี book service มาให้ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ PS Auto บ้านสวน Channel นะคะ ที่ที่มีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆ เพียง 999 บาท จบทุกอย่าง วันนี้รถเข้าใหม่ค่ะ อีก 1 คันแล้วนะคะ เป็นน้อง MG ZS X Sunroof นะคะ รถเครื่อง 1,500 cc ปี 2020 ประวัติดีนะคะ รถบ้านเดิมๆเลย คันนี้ไมล์น้อยวิ่งไป 30,000 โล เดี๋ยวเรามาดูกันทุกจุดเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมรมดำแบบนี้นะคะ พร้อมโลโก้ MG นะคะ เห็นแล้วแบบนะ ชนะเลิศมากนะคะ สวยมากๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีลายเส้นนะคะ เป็นไฟ daylight นะคะ ขับกลางวันก็หล่อนะคะ ด้านล่างมาพร้อมกับไฟตัดหมอกสเกิร์ตมาให้แบบสวยๆเลย ในส่วนของล้อนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์ MG นะคะ ก็จะเป็นแบบ two-tone เลยนะ เป็นอลลอยนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีโยโกฮาม่านะคะนี่ เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ สเกิร์ตสวยจริงคันนี้ทุกคน ด้านข้างนะคะ กระจกนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ที่ปลายกระจกมาให้แล้ว มือจับค่ะ เป็นมือจับ Used for MG ZS เลยนะคะ กันสาดแบบนี้เลยนะจ๊ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังต่อค่ะ สำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ก็ดีไซน์แบบเท่ๆเลยพร้อมโลโก้ Bit Dynamic นะคะ มาให้ด้วยนะคะ เพื่อยืนยันนะคะ น้องเป็นสัญชาติอังกฤษนั่นเอง ฝั่งทางนี้นะคะก็จะเป็น front นะคะโลโก้ ZSI Smart มาให้ด้วยนะคะ สวยจริงๆอ่ะทุกคนรถสีขาวสเกิร์ตดำแดง โอ้โหนะคะ ตรงใจใครบ้างนะคะ ตรงใจแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ด้านหลังสเกิร์ตของเขานะคะ ก็เป็นสเกิร์ตปลายท่อคู่แบบเท่ๆมาให้ด้วย มีกล้องหลัง 1 ตำแหน่ง เซ็นเซอร์ให้อีก 3 ตำแหน่งนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เปิดท้ายขึ้นมาแล้วนะคะ พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ กว้างกำลังดีนะคะ MG ก็ให้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ที่คันเดิมเจ้าของเดิมให้มาเพื่อนๆดูสิ แผ่นรองยางก็ได้มา ม่านกั้นโซนก็ได้มา เอาเป็นว่าได้รับการดูแลรักษามาอย่างดีแบบนี้ถูกใจไหมคะ นี่นะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ นี่ตัวน็อตเดิมๆ นี่เม็ดอาร์คเดิมๆ จากโรงงานทุกจุดตะเข็บเดิมด้วยเช่นกันนะคะ ให้ดูว่ามีไฟส่องสว่างด้วย อุปกรณ์ SOS นะคะ แม่แรงยางอะไหล่ใส่ไว้ให้ครบแล้วนะคะป่ะเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูกันที่ที่นั่งผู้โดยสารเลยดีกว่าค่ะ ที่นั่งผู้โดยสารภายในนะคะ ให้ดูกัน เอ๊ะล็อกนะคะ <laughs> เอากุญแจมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวปลดล็อกกัน นี่นะคะ โอเค เริ่มจากแผงประตูเลยนะคะ แผงประตูของเขานะคะ ก็จะเป็นสี two-tone คลุมโทนสีเดียวกันกับเบาะภายในนะคะ space ภายในได้เยอะมาก ว้าว มีซันรูฟด้วยนะคะ อยากสตาร์ทแล้วอะเวลา MG เข้ามาพลอยนี่ชอบมาก ตื่นเต้นมากทุกคน รถสวยจริงๆนะคะ นี่ ให้ดูว่า ได้ความกว้างความคุมโทนเป็นเบาะหนังน้ำตาลสลับดำ นี่มีคิ้วประตู MG ZS ด้วยนะคะ แล้วก็รองพรมยางมาให้แล้วนะคะ เจ้าของเดิมรักแหละนะคะ ดูแล้วนะ โอเคนะคะ มีเสียงฮัลโหลทักทายด้วยอ่ะทุกคนนะคะ ที่แผงประตูก็จะเป็น two-tone เหมือนกันเลยนะคะ ล็อกไฟฟ้าทุกอย่างให้หมดเลยนะ นี่ตัวล็อกประตูของเขาสวยอ่ะทุกคน หรูเชียว นี่นะคะ เบาะก็เป็นสี two-tone ทรงสปอร์ตเหมือนกันนะคะ มาค่ะ พร้อมแล้วขึ้นรถกันเลยดีกว่านะคะ นอกจากระบบสั่งการด้วยเสียงแล้วนะคะ น้องยังมีในส่วนของ Navigator นะ ระบบนำทางมาให้ด้วยนะคะ ด้านล่างปรับแอร์เย็นฉ่ำๆได้ตรงนี้เลย พี่พลอยเบาเสียงลมหน่อยนะ เดี๋ยวไม่ได้ยินเรากันนะคะ ได้เกียร์ออโต้ Book Service Everything ติดรถไว้ให้แล้วนะจ๊ะ ภาษีพรบเดี๋ยวจัดการให้นะ ต่อให้แล้วนะคะ นี่นะคะ ม่านบังแดดพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ขอปรับเบาะหน่อยนะทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ซันรูฟนะคะ อดใจไม่ไหวแล้วก่อนไป นี่กิ๊ฟใส่แว่นของเขานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ มาเปิดซันรูฟกันดีกว่า นี่เลยทุกคนนะคะ เปิดได้ยาวถึงด้านหลังเลยอะทุกคนเห็นไหม คือปังมากนะคะ แล้วก็ยังมีแบบเปิดกลับมาอย่างเงี้ยใช้งานได้ง่ายๆเลยนะ แล้วก็นี่ค่ะ เปิดหมุนนะคะ รับลมได้เลยนะคะ หมุนแบบนี้นะทุกคนหมุนหมุนหมุนนะคะ หมุนก็จะเปิดออกได้ ปิดนะคะเอาเปิดไปได้อีกด้วย กว้างมากอ่ะปิดหมุนไปทางซ้าย นี่นะคะก็สามารถรับแสงได้ ทุกคนคือแบบดีมากอะนะคะ มีเปิดกลับมานะคะ แบบนี้ได้ง่ายๆด้วยนะคะ ว้าวมากทุกคนนะคะ น่ารักมากเลยอะคันนี้นะคะเป็น MG ZS X Sunroof นะคะ ที่เข้ามาแล้วพลอยต้องรีบรีวิวให้ดูสวยจริงๆนะคะ ภายในจะคุมโทนสีน้ำตาลดำนะคะ แล้วก็ทุกอย่างคือแบบพร้อมใช้งานให้หมด นี่พลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ คันนี้น้องเป็นปี 20 นะ MG ZS X Sunroof นะคะ ก็เป็นรถเครื่อง 1,500 ปี 2020 ไมล์น้อยวิ่งไปนะคะ 30,000 โลสมเหตุสมผลเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดมี book service มาให้นะคะ ทุกอย่างคือพร้อมใช้งานแล้วนะคะ เพื่อนๆพร้อมหรือยังนะคะ อยากรู้ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ ทักแชทแอดมินมาได้เลยนะคะ ยินดีดูแลจนกว่าจะได้รับรถฟรีถึงหน้าบ้านเลย แบบนี้ดีไหมคะ เอาล่ะนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะ ลืมบอกราคาเลยอ่ะทุกคนคันนี้นะคะ ราคาพิเศษเพียง 439,000 บาท ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาท รายได้ 14,000 ก็ออกได้แล้วนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ MG ZS X Sunroof นะคะ เป็นรถที่ไม่ต้องดาวน์สักบาทกับเราประหยัดไปหลายแสนไมล์น้อยอีก 30,000 โล book service ก็มีมาให้ คือรถสวยกริบๆจริงๆทุกคนนะคะ ถ้าได้ดูคลิปนี้พลอยจะบอกว่าโชคดีมากๆ ยังไงฝากกันไว้ด้วยนะคะกับ PS Auto อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ